สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรีนะผมช่างใหญ่กำเนิดนะวันนี้ขอต้อนรับทุกท่าน มาดูการตัดผมแบบ เรื่องง่ายยากๆให้เป็นเรื่องกล้วยๆนะ ก็วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณป้าวิไลนะครับเวอร์จิเนียนะ ยู เอส เอ นะ นะครับขออนุญาตถอดหน้ากากนะจะไม่ออก จะเป็นนะ ก็วันนี้ป้า วิไลใช่ไหม เอาหน้ากากอนามัย ป้องกันฝุ่นโควิดมาแจกช่างใหญ่แล้วมาฝากด้วยนะจ้างเขาเย็บใช่ไหมป้า
ใช่
ก็เย็บที่ไหนที่เมืองไทยหรือที่เวอร์จิเนีย
ที่เมืองไทยเนี่ยค่ะ
สวยมากเลยนะครับ
อยู่ที่สำโรงเนี่ยเพิ่งไปเอามา
นะครับก็เอามาฝากช่างใหญ่สองอันนะ ก็
ช่างอุ๊ได้สองอัน
โอ้เป็นสี่อันแล้วก็มาแจกช่างในร้านอีกนะก็
อืมแต่ข้างในร้าน
ป้าก็
ลูกศิษย์
ลูกแจกลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่ข้างหลังนี่นะก็ ก็สวยครับสวยดีนะครับเดี๋ยวช่างใหญ่ใส่ให้เลยนะครับ ให้ป้าดีใจหน่อย อุตส่าห์มานะครับถ้าอยากจะเลือกใส่อันใหญ่ๆนะ อันนี้น่าจะเล็กนี่น่าจะใหญ่โอเคครับ ว่ามันเข้าหน้าพอดีเลยใช่ไหมป้า
อืมตรงนี้มันโก่งไงมันเลยทำให้เราหายใจไม่ติด
มันจะเป็นนกไหมเนี่ยมันจะเหมือนนกไหมเนี่ย <laughs> เอาเลยใส่เลยโอเค ฉลองศรัทธาหน่อยนะ มาดูเลยวันนี้อยากจะตัดผมทรงบ๊อบเทนะ อยากจะได้ทรงเดียวกับคุณป้ามาริโคโลราโดนะ คุณ
ไม่ไม่
นะครับแต่ว่า
เอาบ๊อบโป่งๆอ่ะ
เอาบ๊อบโป่งๆแล้วว่าทีนี้
ให้มันทุยทุยที่สุดเท่าที่จะทุยได้
คุณป้าบอกอยากจะให้ทุยที่สุดเท่าที่จะทุยได้นะ ก็นะครับ จะปรับความยาวตรงด้านซ้ายขวาเท่าเดิมนะจะปรับข้างหลังขึ้นทุยสูงเลยนะ เอามาดูเลยนะครับ ทุยสูงนะครับเนี่ยความทุยผมจะให้อยู่นี่เลย
พี่เคยเชื่อไหมว่าผมที่
นะครับเกือบถึงเหนือใบหูนะ
เอามารวมๆกันนะถ้าเกิดเปียกน้ำโคตรเหม็นเลย
ประมาณนี้
เชื่อนะ เชื่อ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  มันมีเส้นเลือดมันเป็นเลือด แต่เหม็นจริงๆนะจะบอกให้
นะครับถ้าอยากจะตัดกำหนดความทุยก่อน
เพราะมันมีเลือดไงมันหล่อเลี้ยงไง
ยกเก้าสิบนะครับ นะครับ แล้วก็ยกช่อที่สองขึ้น ถ้าอยากจะยกช่อที่สามตัดแล้วก็ ถ้าอยากตัดจากบนลงล่างนะ นะครับ ยกเก้าสิบองศานะ เพื่อจะบังคับทุยสูงขึ้นนะ ครับ เอาช่อที่สองขึ้นมา ยกช่อที่หนึ่งขึ้นมานะครับ นี่ สามบวกสามครับ ชั้นที่สามนะ บวกชั้นที่สาม ชั้นที่สอง ก็บวกชั้นที่สองนะ ชั้นที่หนึ่งครับก็บวกชั้นที่หนึ่ง ตัวนี้ช่างใหญ่จะ over scissor comb cut ตัดไล่ขึ้นไปเลย นะครับ นะครับ ตัวนี้อย่าสั้นนะซ้ายขวาเนี่ย เพราะจะช่างใหญ่จะเชื่อมด้านหลังครับจะเชื่อมเหมือนหลังไม่หูนะ นะครับเพื่อนๆ
มันมองมันมองมันมองขาวทะลุหมดนะ
น่าจะใส่ผิดด้าน ใช่ไหม โอ้โห ยก over scissor comb cut ตัดครับ นะครับ
ไม่ถึง
ตัวนี้นะครับไล่
แต่ก่อนนี้สามารถ สามารถไอ้ไว้เข็มในเวลากลางคืนได้ เดี๋ยวนี้นะ
โอเค ตัวนี้ครับก็ เต็มหมดเลย ไม่เอาไว้นะ นะครับ ตัดออกเลย หมุนดูเลย โอเคดูความทุยได้ทุยยัง ความทุย ทุย โอเค แบ่งผมนะครับ ตัดเลย ชั้นที่สี่ ที่สี่ครับ แค่สี่สิบห้าองศาก็พอนะ ชั้นห้าชั้นที่หก มันถึงจะทุยนะ คือทุยนะครับ ชั้นที่สี่ลงมา ให้สังเกตนะครับว่า ด้านข้างเนี่ยอย่าสั้นนะครับตัวนี้ต้องต้อง ต้องค่อยๆนะครับเฉียงเฉียงนิ้วมือหน่อย ครับ นะครับบ๊อบเททุยสูงนะทรงนี้นะครับ ดึงสี่สิบห้าองศาก็พอ ตรงนี้ก็ดึงมา นี่แต่งครับแต่งโค้งเลยนะ นี่เลย ใช้หวีล็อกไว้ มันชอบเคลื่อนตัวใช่ไหมเส้นผมอ่ะ มันโค้งๆไป ตัวนี้หนาไปหน่อย ทั้งผมขาวผมดำปนไปหมดเลยตรงนี้ แยกไม่ออกแล้วว่ามันหนาหรือมันบางวะ แต่อยู่ใกล้ๆแล้วมันจะมองเห็นนะ
ผมบางผมบาง
ครับก็ตัดไปเลย นะครับ ยกชั้นที่สองขึ้นสี่สิบห้าองศา ซิกแซก layer ขึ้นมานิดเดียวพอ พอไม่ต้องทำบางมากนะครับเอาหนาๆไว้ ถ้าบางไม่มีจะไม่มีเนื้อผมนำกันนะ โอเค ดูให้ละเอียดละเอียดไปเลยนะ ครับ ชั้นที่สี่ครับ guideline อยู่นี่ตัดเลย แค่ยกแค่สี่ห้าองศาก็พอนะ ครับ โค้งเลย โค้งเลย นี่หวีครอบผมมา ยาวก็ตัดเลย โอเค หวีลงมาเลย
ข้างหน้าไม่สั้นนะเอาแค่นั้นแหละ
ข้างหน้าความยาวข้างหน้าเหรอ
อืม
เดี๋ยวผมขอดูก่อนได้ไหม ครับ ทุยแล้ว ทุย ดูครับทุย ข้างหน้าเดี๋ยวผมสไลด์ปลายบางนิดนึงมันหนาไป นะมาเลยข้างหน้าเนี่ย ตรวจนะครับความยาวด้วยซ้ายขวาเท่ากันไหมโอเคเข้าขวา ข้างหน้ามันหนาไปหน่อย ก็ตัดปลายนิดนึงตัดขอบ ตัดขอบออกนิดเดียว นะครับ ความยาวได้แล้วผมก็จะสไลด์บางเลย ตัดเลย ให้ปลายมันปัดไปข้างหลังหน่อย นะครับ ตัดเลย ปัดไปแล้วโอเค
อืมดูดีละ
ขอบคุณมากนะครับ งั้นแกสักครึ่งหนึ่งได้ไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง เกินเลย
นั่นไปไหนแล้วพี่
เขา
อะไรเอ่ย ที่ผมให้เมียผม อ๋อนี่
อืม อืมความรู้สึกดีเลยดู อ่อนเยาว์ไปเลย
รู้สึกป่ะ
อืม
เพราะรู้สึกอ่อนเยาว์อ่ะ
ไม่รู้สึกความรู้สึกว่า ดูสาวขึ้นอ่ะดูเด็กเด็กขึ้น
จริงเหรอ ตอนนี้อายุเท่าไหร่
เจ็ดสิบหก
แล้วตอนนี้อยากรู้ความรู้สึกอายุเท่าไหร่
ตอนนี้ยี่สิบแปด
จริงเหรอ
อืม ยี่สิบแปดตลอดอะความรู้สึกใช่
เหรอ ร้องเพลงเยอะไปปะเนี่ย
ก็มี
อยู่ไปอยู่ไอ้เวอร์จิเนียนี่ไปร้องเพลงอะไร
ไม่ได้ร้องมาร้องเมืองไทยเนี่ยร้องสวน
เป็นอะไร ร้องอะไร
ร้องเพลงไทยสวนเป็นครูสอนไง
ร้อง เป็นครูสอน
ครูต้อยไง
ร้องเพลง
เมื่อกี้เมื่อกี้ยังทำไอ้นี่เขาอยู่เลย
อะไรนะ
สอนเขาสอนเขาสอนทางไลน์ตอนนี้
อ๋อสอนทางไลน์
ไม่ใช่ตอนนี้ไอ้นี่อยู่ เขามาเล่นสอบตอนนี้สอบอยู่ พอดีเขานั่นมาให้ ทำดนตรีมาให้เราออกเสียงมาให้ออกเสียงให้ถูก สามโมงเย็นเนี่ยเขาจะมา มาเล่น
เป่าเป่าอ่ะนะครับหลังจากเป่าแห้งเสร็จแล้วเนี่ย นะครับก็มาดูนะว่าเอ๊ะจะแต่งทรงยังไงให้ดูสวยงามนะ ก็มาดูนะครับหวีให้ตกหวีหวีพยายามใช้หวีด้านถี่นะเนี่ยด้านถี่เนี่ย หวีนะครับลากผมหลังไปหูมาดูนะว่า มีผมซ่อนอยู่ไหมเส้นสองเส้นก็ลากมาให้หมดนะ อย่าให้เหลือนะครับเพื่อนๆนะ ลากมา ให้มันบรรจบกันเป็นมุมฉากขึ้น หรือหวีคว่ำไปเลยนะครับ พยายามเชื่อมกันให้ได้เนี่ยตรงนี้ พยายามเชื่อมให้ได้ เชื่อม เชื่อมให้ได้ให้มันมาหักมุมตรงใบหูพอดี หรือจะนะครับจะตัด ให้เห็นใบหูนะครับสักติ่งหูอะไรกลางใบหูได้หมดนะ นะครับ ให้ประทรงเป็นทรงรูปประสงค์มาได้นะครับมันไม่จำเป็นต้อง เป็นเทเทหน้าทุยหลังสูงต่ำอะไรนะครับผสมผสานได้หมดนะ เอาไปแยกแบบเอาไป advance เอาเองนะ ครับช่างใหญ่ก็ให้นะครับ ให้ฟรีๆไปเลยนะเป็นวิทยาทานไปเลยนะครับเอาไป
ใจดี ใจดีมากเลย
ต่อยอดนะครับเพื่อนๆนะ เอาไปสร้างงานสร้างอาชีพนะไปเลี้ยงครอบครัวนะ นะครับ
สาธุอนุโมทนาด้วย
โอ้โห ตัวนี้ดำอยู่ นะครับดำอยู่ก็ นิดนึงนะครับ ตัวนี้มันมันดีดมันป่องอยู่ใช่ไหม ตรงเนี้ย นะครับเราก็ยกผมขึ้นแล้วก็ deep cutting นิดๆดู นะครับให้มัน soft ให้มัน soft มันผิวนะ นะครับ ยกขึ้นนะครับ นิดเดียวนะครับไม่แนะนำให้ใช้ฟันปลานะ เพราะผมนางแบบนะครับบางครับ นะครับเราจะใช้เทคนิคการ deep cutting การลงรายละเอียด ช่วยให้ผมมันบางผิวสวยงามนะครับแค่นี้เอง นะครับยก ไล่ นะครับซิกแซก ปลายๆนะครับแค่นี้ก็สวยแล้วเนี่ย นะครับไม่ใดก็สวยนะครับ
อืม
ช่างใหญ่ตัดแบบไม่ใดก็สวยนะ นะครับตรงนี้ก็ นะครับ เปรียบเทียบเลยสองฝั่งเนี่ย ฝั่งที่ตกแต่งเสร็จแล้วนะครับจะมีความนุ่มความ soft นะกับส่วนที่อยู่ด้านขวามือเห็นไหม มันจะหนาเป็นขอบมันตุยตุยมันจะพอง นะครับแล้วก็ค่อยๆแต่งนะ ใจเย็นๆนะครับใจเย็นนะไม่ต้องรีบ นะครับ นะครับ โอเค โอเคแล้วสวยแล้ว นะครับ ผมดีๆตัวนี้ก็อ๋อป้าดึงนิ่งนะนิ่งๆนะ นิ่งๆนิ่งๆครับระวังลูกค้าโยกหัวไปหัวมานะระวังนะครับ พอโยกหัวไปหัวมาเนี่ยโชะเชอะไปแหว่งเลยนะครับให้ระวังนะ นะครับตรงนี้สามารถตัดเป็น V ตัว V ได้นะครับตัว V ฐานเป็นตัว U นะครับเป็นหางจิ้งเหลนก็ได้นะเพื่อนนะ ก็อยู่ที่ลูกค้าจะเอาไหมนะครับ คุยกับลูกค้าตกลงกันนะ หรือจะเอาเป็นฐานแบบธรรมชาตินะครับก็ได้
เอาธรรมชาติเลย แก่แล้วจะไปให้มัน
แก่แล้วนะ
หวือหวามากกว่านั้น
โอเคครับ
พอสมควร
หวีครับหวีลงดูหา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  นะครับดูหลังใบหูนะหวีแหวกหา แหวกดีๆนะครับแล้วก็ตัดใจเย็น นะครับ นะครับ ตัดดึงลงมาเลย ดึงลงมาตัด ดึงลงมาเลย นิ่งๆไว้นิ่งไว้ เดี๋ยวค่อยพับตังค์เดี๋ยวค่อยพับ นะครับ เงยหน้าขึ้นมา ตรวจดูซ้ายดูขวานะ ข้างหน้าผิวขึ้นแล้ว นะครับถ้าอยากให้บางก็ สโตรกคัทไปเลย นะครับ เฉพาะจุดนะ เอามายกกระบังก็ได้นะครับ สวยไปหลังบ้าน ครับสวยไปแล้ว สวยแล้ว โอ้จกมาให้ดูเลย สามเดือนครับ
อืม
เอา ด้านหลังครับมาดูด้านหลังนะซูมมาดูใกล้ๆ
เหมือนจินเหมือนจินตลาเลย
โอ้ยสวยกว่าจินตลาเยอะ กินนารีดีกว่าไหม
<laughs>
ครับมาดูข้างหลังครับ ตรงนี้นะครับเป็นขนนะครับเป็นขนนะครับเราใช้ปัตตาเลี่ยนลากเลยนะ ลาก นะครับลากลงมาเลยลาก หรือจะไถไถชิดฟันชิดก็ได้นะเพื่อนนะ ไถไถธรรมดาเนี่ยนะครับ ไถขึ้นไปนิดเดียวเนี่ย พอนะครับ พอพยายามเบรกด้วยนะห้ามใจตัวเองว่าพอแล้ว สวยแล้ว ตัวไหนมีนี่สองเส้นเนี่ยอย่าเหลือสองเส้นตรงนี้ ไถออกนะครับ ตรวจดูดีๆเอานี่เส้นหนึ่ง เป็นหน้าที่ของช่างนะครับเป็นหน้าที่ของพวกเรานะที่จะต้อง นะครับตัดออกนะ นะครับเป็นหน้าที่ของพวกเรานะครับ ที่จะต้องตัดผมออกนะครับส่วนนี้ เนี่ยแต่งนิดนึง นะครับ
ไอ้ข้างนี่ทุยไม่ขึ้นแล้วเหรอ
เอ่อเดี๋ยวนะป้านะแป๊บนึง ก็ด้านหลังนะครับเราก็จะเกานะ จะเกาใช้เทคนิควิธีเกานะครับป้านิ่งๆนะอย่าสั่นหัวนะ เกาลงครับเกาลง สำหรับมืออาชีพนะนะครับ ถ้ามือสมัครเล่นนะครับถ้าอยากแนะนำให้ใช้หวีประคองแล้วไถๆอย่างนี้ออก นะจะดีกว่านะครับ โอเค หลังจากนะครับเป่าแห้งเสร็จแล้ว
เนี่ยชอบอย่างนี้ชอบอืมอย่างนี้ชอบ
เป่าแห้งเสร็จแล้วนะครับก็ ไดนะครับ เสยไปหลังบ้านนะ เรียบร้อยแล้ว ความทุยโอเคแล้วถูกใจแล้วหาปอมเมดหาแว็ก นะครับให้ใส่ผมให้มันเกิดความเงางามให้เห็น texture ในการตัด cutting นะ นะครับ pomade นะครับยี่ห้ออะไรก็ได้นะเพื่อนๆนะที่มันมีความหอม ใส่แล้วลูกค้าสดชื่นอ่ะทำไปเลย แล้วก็นะครับ เขย่าเขย่าเขย่าผมให้มัน ยุ่งยุ่งเข้าไว้นะครับให้มันพองเข้าไว้ ยิ่งพองยิ่งทุยเท่าไหร่ยิ่งดียิ่งเว่อร์เวอร์วะทุยเว่อร์เวอร์นิดนึงนะ
อืม
นะครับแล้วก็เสยมาหลังบ้านนะ ทำมือเบาๆนะครับ เราเป็นช่างผู้ชายมือก็จะหนักแล้วก็ปรับ ทำมือนิ่มๆมือเหมือนผู้หญิงนะครับ ก็ค่อยๆนวด ค่อยๆจับนะ ค่อยๆเสยมานะครับ ผมทำการสไลด์หน้านะครับทำการซอยปัดมันก็จะทำให้ง่าย ต่อการนะครับได เอาเป็นว่าเป่าเองที่บ้านนะครับเป่าเสยๆมาก็สวยนะครับยิ่งเข้าร้านยิ่งไดพองไดทุย ก็ยิ่งสวยนะครับ เสยไปหลังบ้าน เสย เสยๆไปโกยๆไปเลย นะครับ ก็เหลือให้ลูกค้าไปทำสีเองนะไปทำสี ครับให้มัน ปิดผมขาวหน่อย จะได้ยี่สิบแปดอีกครั้ง ดีไหม
อืม
นะครับเอามือจัดทรงเลยนะครับเนี่ย มันไม่ต้องใช้หวีแล้ว นะครับ บ๊อบเททุยสูงนะ นะครับ นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับคุณป้า
วิไล
วิไล เวอร์จิเนีย ยู เอส เอ นะตอนนี้อยู่ที่อยู่ที่ไหนนะ
อยู่ที่สี่พระยาในบางรัก
สี่พญาบางรักนะวันนี้ตัดผมเป็นไงบ้างนัดโทรนัดช่างใหญ่ตั้งแต่เมื่อเมื่อไหร่
จ้ะ อาทิตย์ที่แล้ว
อาทิตย์ที่แล้วเพิ่งมาวันนี้วันที่สี่ใช่ไหม
<laughs> ก่อน วันที่สี่เปิด
แล้วก็หลังจากเห็นความทุยรูปทรงกรอบทรง
ชอบมากค่ะ
ทั้งหมดแล้ว ชอบมาก
ชอบมากดีใจ
ดีใจ อายุอ่อนเยาว์ลง
<laughs> อายุ อ่อนเยาว์ลงไปเยอะเลยตอนนี้เหลือยี่สิบสี่
โอ้นะครับ
ครบร้อย
ก็เคยเห็นได้ได้ ได้ข่าวว่าไปอยู่ที่อเมริกามา
ใช่ค่ะ
รัฐเวอร์จิเนียใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ที่นั่นเมืองก็สวยไหม
สวยค่ะ
แล้วปลอดภัยไหมคนไทยไปอยู่นั่น
ปลอดภัยมากเพราะว่าเป็นเมืองดี
มี มีมีขโมยขโจรอยู่ไหม
มีแต่คนดีอยู่ ไม่มี
มีแต่คนดี
<laughs> ใช่ถ้าในวอชิงตันดีซีอ่ะคนมืดเยอะมันจะจะมีพวกยาพวกอะไรเยอะ
คนมืดเยอะเหรอ อ๋อมียามีเสพติดมีอะไรใช่ไหม
ถ้า ใช่แต่ถ้าในเวอร์จิเนียนี่จะไม่มีเป็นเมืองเมืองพวกผู้ดีอยู่หน่อย
อ๋อเมืองผู้ดีอยู่
<laughs> ปลอดภัยปลอดภัยที่นั่นปลอดภัย
ปลอดภัย แล้วอากาศเป็นไงอากาศเป็นพิษไหมที่นั่นน่ะ อากาศบริสุทธิ์ไหม
ก็อากาศไม่เป็นพิษบริสุทธิ์
เป็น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 เมืองแบบไหนเมืองท่าอากาศหรือว่าเป็นต้นไม้หรือว่าอะไร
ก็เป็นเมืองต้นไม้เมืองภูเขานิดๆเป็น
ริมน้ำ อ๋อ
นี่บ้านก็อยู่บนเขาเขาเลยใช่
อ๋อครับครับ โอเคแล้วก็ฝากบอกเพื่อนๆให้ป้องกันโควิด สิบเก้า ที่อยู่เมืองไทยนี้บอกว่า
ก็ใส่แมสเนี่ยก็ก็ให้แมสไปแล้วนะ
จะป้องกันไงดี มีเอาแมสมาแจกช่างใหญ่ด้วยนะเนี่ยแจก
แมสไปไหนแล้ว
สวยด้วย
<laughs> บอกไม่ให้ใส่ตอนที่ตัดผมก็เลย
ใช่ใช่เพราะมันตัดลำบากนะก็ต้องช่างตัดผมก็ควรจะใส่ระหว่างตัดนะให้ลูกค้าถอดออกแป๊บนึงแล้วก็อันนี้ถอดออกมาก็เพื่อให้
ไว้ ก็เลยงงเลย
ได้สัมภาษณ์สะดวกสะดวกนะเพื่อนนะสัมภาษณ์สะดวก
อืม
สวยเลยได้ข่าวว่า
ไปไปจ้างเขาทำมาจ้ะ
จ้างเขาทำด้วยนะจ้างเขาทำอันเท่าไหร่ตกอันเท่าไหร่
ก็ไม่เท่าไหร่หรอกสักยี่สิบแล้วมั้ง
อ๋อสวยสวยสวยก็ป้องกันน้ำลายป้องกันการติดเชื้อใช่ไหม
<laughs> ให้เขาไปก็ไม่รู้ ใช่ใช่ ใช่
โอเควันนี้วันนี้ได้ข่าวว่าเป็นนักร้องด้วย
ก็ทำดีพิเศษ อ๋อเป็นนักร้อง
นักร้องอะไรนักร้องแนวไหน
นักร้องสด <laughs> ไปเรียนที่โรงเรียนของกทมค่ะ
อ๋อครับ
ของศูนย์ศูนย์สร้างสุขทุกวัยของกทมที่สวนลุมจ้ะ
ที่ไหน สวนลุมพินีเขตเขตอะไรเขตบอนไก่เหรอ
ที่สวนลุมพินีกับใต้ทางด่วน เขตบอนไก่เขตสีลม
อ๋อเขตสีลม
แล้วก็มีที่มหาพุทธารามที่หนึ่ง ใต้ทางด่วนครูต้อยเป็นคนสอนเก่งมาก
อ๋อครับครับถ้าใครเป็นเพื่อนที่เป็น
ครูต้อยสอนอยู่
นักร้องรุ่นด้วยด้วย
อ่ารุ่นเดอะทั้งนั้นเลยค่ะ
ทักทายหน่อย รุ่นไหนรุ่นไหนรุ่นโควิด
ก็รุ่น
<laughs> รุ่นโควิดนะ
<laughs> รุ่นโควิด
โอเควันนี้ก็มีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆที่อยู่ในอะไรที่จุฬาใช่ไหม
ถ้ามีปิด อ๋อไม่หรอกเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวเจอกัน
ที่ไหนนะ โอเคเดี๋ยวเจอกัน
<laughs> เพราะว่าตอนนี้ทุกคนก็อยู่บ้าน
ทุกคนก็กักตัวใช่ไหม
ที่จริงเราก็อยู่บ้านนะเนี่ย
อืมก็อยากจะมาตัด
ดีใจที่ ดีใจที่ช่างใหญ่ยอมรับให้มาทำก็เลยรีบมาไม่ทัน
<laughs> ครับ วันนี้ก็ชมแล้วก็ช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยเนี่ยยิ่งคุณป้าบอกว่า
<laughs> ได้ ยินดียินดี ยินดี
ฉันไม่ข้ามโฆษณาเลยนะครับอยากให้ช่างใหญ่ได้ตังค่าโฆษณาด้วยนะวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับก็ขอให้เดินทางปลอดภัย
<laughs> ค่ะสวัสดีค่ะ
รอดพ้นจากโควิด สิบเก้า แล้วก็ขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะรวยๆๆนะครับ
ค่ะ
วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ที่นี่สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ